สวัสดีครับจากการติดตามข่าวสงครามบุกรุกยูเครนของรัสเซียแน่นอนว่ามีความหึ่มหึ่มใส่กันนี่มานานแล้วถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องราวนะครับเราจะเห็นว่ารัสเซียเนี่ยต้องการควบคุมยูเครนด้วยการเมืองรัสเซียเข้ามาแทรกแซงทางการเมืองในยูเครนรัฐบาลยูเครนที่นิยมรัสเซียนะครับก็เอื้อประโยชน์ให้กับรัสเซียนี่หลายอย่างจนคนยูเครนนี่ทนไม่ไหวประท้วงขับไล่แล้วก็ได้รัฐบาลที่ไม่นิยมรัสเซียนี่ขึ้นมาทำให้ผลประโยชน์ของรัสเซียในยูเครนนี่เสียหายไปหลายอย่างนะครับรัสเซียก็อ้างว่าตะวันตกเนี่ยเข้ามาแทรกแซงที่ตัวเองแล้วไม่คิดรัสเซียมาผนวกแหลมไครเมียของยูเครนไปเป็นของรัสเซียความตึงเครียดก็เพิ่มขึ้นเขาลางนี่มีมาตั้งแต่นั้นแล้วนะครับหลังจากที่รัสเซียผนวกแหลมไครเมียไปนาโต้ก็เริ่มเข้ามาลาดตระเวนในทะเลดำนี่มากขึ้นแน่นอนว่ายูเครนเนี่ยต้องหาทางรอดแล้วละครับการต้องการเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ก็เพื่อรับรองความปลอดภัยเรื่องนี้ก็ต้องทำความเข้าใจนะครับมันไม่ใช่ว่ายูเครนเนี่ยต้องการเข้านาโต้เป็นสาเหตุให้รัสเซียนี่โจมตียูเครนมันไม่ใช่ว่าถ้ายูเครนนี่เป็นสมาชิกของนาโต้แล้วมันทำให้รัสเซียนี่รู้สึกไม่ปลอดภัยรัสเซียก็เลยต้องโจมตียูเครนแต่ว่ามันกลับกันนะครับเพราะว่ารัสเซียเนี่ยไปควบคุมเขาไปเอาพื้นที่ของเขาไปสนับสนุนกลุ่มแบ่งแยกดินแดนของเขามันทำให้ยูเครนนี่รู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยต้องการเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ก็เพื่อมาคุ้มกลาหัวจากอันธพาลนั่นก็คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆยูเครนนี่ตัดสินใจช้านะครับอย่างโปแลนด์ลิทัวเนียลัตเวียเอสโตเนียไปเข้ากับนาโต้นี่มานานแล้วถามว่ามันได้ประโยชน์อะไรกับการเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้แน่นอนแล้วครับหนึ่งความช่วยเหลือทางการทหารไม่มีนักเลงคนไหนกล้ามาวอลแวร์สองก็คือเศรษฐกิจนะครับมีการช่วยเหลือในด้านต่างๆยี่สิบปีเท่านั้นประเทศอย่างลิทัวเนียโปแลนด์ลัตเวียเอสโตเนียจากประเทศยากจนโซเวียตกลายเป็นประเทศที่พัฒนาอย่างรวดเร็วมีเศรษฐกิจที่ดีแตกต่างจากเพื่อนบ้านอย่างเบลารุสนะครับที่ยังอยู่กับรัสเซียจากการนำของพรรครัฐเคมลินเบลารุสก็ไม่ไปไหนมาไหนแล้วครับก็ได้แค่ปลอบใจตัวเองอยู่กับธรรมชาติมีธรรมชาติที่สวยงามไปวันๆเพราะฉะนั้นการอ้างเหตุผลของรัสเซียนะครับที่ว่ายูเครนนี่ไม่เป็นกลางต้องบุกรุกโจมตีมันเป็น shortcut เพราะว่ารัสเซียนี่ต่างหากที่ไปเอาพื้นที่เขาลุกรานเข้ามาตลอดยูเครนจำเป็นต้องหาที่พึ่งนะครับ อาจจะมีคำพูดที่ว่านาโต้เนี่ยขยายอิทธิพลเข้าไปใกล้รัสเซียผิดข้อตกลงจริงๆแล้วมันไม่มีข้อตกลงนะครับประเทศที่แยกออกมาจากสหภาพโซเวียตล้วนมีอธิปไตยของตัวเองทำมาหากินเองรัสเซียนี่ไม่ได้มาเลี้ยงนะครับนาโต้ก็คงไม่ได้ไปบังคับให้มาเข้ากับนาโต้กลับกันเป็นภาระของนาโต้อีกต้องเสียงบประมาณไปดูแลมากมายประเทศนาโต้ใหญ่ๆในยุโรปไม่พอใจมากนักเพราะว่ามองว่าไม่จำเป็นแล้วก็ผลักไปให้กับสหรัฐอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาเสียงบประมาณดูแลนาโต้นี่เยอะมากเรื่องนี้ในยุคของโดนัลด์ทรัมป์ก็โวยวายนี่เหมือนกันทรัมป์มองว่านาโต้นี่เอาเปรียบสหรัฐอเมริกาไม่เฉพาะกับนาโต้เท่านั้นนะครับเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นทรัมป์ก็โวยวายเหมือนกันสหรัฐอเมริกามาช่วยดูแลความปลอดภัยและต้องออกเงินมากมายเองเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นออกนิดหน่อยมันไม่แฟร์กับสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับประเทศในยุโรปที่เป็นนาโต้เนี่ยไม่ยินดีกับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วส่วนมากเพราะว่าต้องเจียดเงินตัวเองมาช่วยยูเครนนี่จำนวนมากมันไม่ใช่เรื่องดังนั้นจะมองว่านาโต้เป็นต้นเหตุก็ไม่ถูกมากนักแน่นอนว่ายูเครนก็ต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกานี่เป็นหลักรัสเซียก็ถือโอกาสนี้บุกรุกยูเครนหวังยึดเพราะถ้ายูเครนเนี่ยเป็นสมาชิกของนาโต้แล้วรัสเซียจะบุกไม่ได้พร้อมไม่พร้อมก็ต้องบุกในตอนนี้นะครับก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับความคิดแบบคอมมิวนิสต์มักยึดติดกับโฆษณาชวนเชื่อมีว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามนะครับรัสเซียนี่ต้องการยึดยูเครนก็เพื่อผลประโยชน์แต่จะบอกแบบนี้ไม่ได้นะครับมันอายตัวเองวาทกรรมสุดหรูก็เริ่มทำงานแล้วครับการบุกรุกทำสงครามก็บอกว่าเป็นปฏิบัติการพิเศษทางการทหารต้องการยึดเขาก็บอกว่ามาปลดปล่อยชาวยูเครนปลดปล่อยจากอะไรล่ะครับอันนี้ก็คิดได้ว่ามาปลดปล่อยจากพวกนีโอนาซีนีโอนี่แปลว่าใหม่นาซีก็คือพรรคการเมืองหรือว่าอุดมการณ์ของผู้นำเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สองนีโอนาซีก็คือกลุ่มคนที่มีอุดมการณ์แบบเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สองที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับแน่นอนว่าปูตินกับรัสเซียเนี่ยมองว่าตัวเองประเสริฐศรีกว่านาซีแล้วก็หวังว่าจะมีคนเชื่อและความชอบธรรมในการบุกรุกยูเครนจะมีมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวแอดมินคิดว่ามันคล้ายๆกับการยุแล้วก็ปูตินก็ยุขึ้นซะด้วยตะวันตกนี่ออกข่าวรัสเซียเตรียมบุกยูเครนเต็มรูปแบบทุกทิศทางแน่นอนว่าคนส่วนมากนี่ไม่เชื่อแอดมินก็ไม่เชื่อนะครับโดยเฉพาะกำลังภาคพื้นเพราะว่าสหรัฐอเมริกานี่ส่งความช่วยเหลือแล้วก็วางแผนรับมือเอาไว้แล้วแต่ว่าปูตินยุขึ้นบุกแล้วครับก็อย่างที่เราเห็นรัสเซียนี่สูญเสียจำนวนมากแล้วก็สร้างความชอบธรรมให้กับยูเครนนี่มากขึ้นทหารรัสเซียเหมือนเข้ามาติดกับแต่ก็ถอยไม่ได้จริงๆเรื่องนี้แอดมินคิดว่านายทหารของรัสเซียก็คงไม่เห็นด้วยแต่มันขัดใจปูตินนี่ไม่ได้คงรู้ว่าต้องสูญเสียนี่จำนวนมากนะครับ รัสเซียหันมาใช้ขีปนาวุธก็มีการมาดักว่ารัสเซียจะใช้อาวุธเคมีเหมือนกับยุส่งก็เพื่อให้รัสเซียนี่ใช้ก็จะเข้าสู่อาชญากรสงครามนะครับซึ่งถ้าตัดสินออกมานานาชาติจะทำอะไรได้มากกว่านี้กับรัสเซียแต่ว่าตอนนี้มันยังไปไม่ถึงขั้นนั้นแล้วก็สิ่งที่ยุกันอยู่ในตอนนี้ก็คืออาวุธนิวเคลียร์มีการพูดถึงกันมากขึ้นจริงๆมันก็ธรรมดามากเรื่องนี้เพราะว่ารัสเซียมีอาวุธนิวเคลียร์ที่มาที่ไปของมันก็คือช่วงก่อนเนี่ยปูตินมีคำสั่งให้กองกำลังนิวเคลียร์นี้เตรียมพร้อมขั้นสูงสุดก็มีคนไปดูเงื่อนไขการใช้ของรัสเซียนะครับมีการเผยแพร่ในเอกสารว่ารัสเซียจะใช้ต่อเมื่อมีภัยคุกคามความคงอยู่ของรัสเซียความหมายนี่มันกว้างมากนะครับแต่ก็ไม่ได้ครอบจักรวาลครอบคลุมทางการทหารนี่มากกว่าเช่นถูกโจมตีก็สามารถใช้ได้ก็คงไม่ครอบคลุมว่าเศรษฐกิจของรัสเซียพังก็จะใช้นิวเคลียร์รัสเซียเกิดโรคระบาดตายเกือบทั้งประเทศแล้วก็จะใช้นิวเคลียร์ค่าเงินรัสเซียตกต่ำเป็นหนี้เป็นสินไปไม่รอดก็จะใช้นิวเคลียร์ปูตินใกล้ตายแล้วถ้าไม่มีปูตินก็ไม่รู้จะมีโลกไว้ทำไมก็จะใช้นิวเคลียร์ ถ้าเป็นอย่างนั้นนี่เป็นเรื่องเลยนะครับมันคงไปไม่ถึงขนาดนั้นนิวเคลียร์ของรัสเซียเน้นด้านการทหารมากกว่าในกรณีของยูเครนรัสเซียจะใช้นิวเคลียร์ไหมอันนี้ถ้าเอาตามเหตุผลแล้วก็กฎหมายของรัสเซียเองนี่ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ารัสเซียเป็นคนมาบุกเขาไม่มีใครไปโจมตีรัสเซียรัสเซียมึงมาโจมตีเขาต้องเข้าใจนะจุดจุดนี้ด้วยนะครับ แต่แน่นอนว่ามันมีโอกาสใช้นิวเคลียร์แต่ก็จะเป็นลูกเล็กไม่ใช่ลูกใหญ่นะครับตะวันตกก็ยุจังเลยให้ใช้ก็จะได้เข้าเงื่อนไขอาชญากรสงครามแบบเต็มตัวอันนี้อาจจะมีคนกระฟัดกระเฟียดว่าที่สหรัฐอเมริกายังใช้นิวเคลียร์ได้ไม่เห็นมีใครมาประณามไม่เห็นมีใครมาคว่ำบาตรอันนี้ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าญี่ปุ่นในตอนนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรไม่ได้ใส่ชุดกิโมโนนั่งเรียบร้อยทาปากแดงนะครับญี่ปุ่นนี่ไล่ยึดเขาโจมตีเขาไปโจมตีสหรัฐอเมริกาก่อนด้วยในตอนนั้นญี่ปุ่นนี่เป็นอาชญากรสงครามแล้วเขาบอกให้ยอมแพ้ถอนทหารก็ไม่ยอมพอสหรัฐอเมริกาใช้นิวเคลียร์ก็เลยไม่มีใครประณามนะครับอันนี้ต่างจากรัสเซียในตอนนี้ที่เป็นคนบุกรุกเขาไม่ได้ดังใจก็จะใช้นิวเคลียร์มันต่างกันพิจารณาด้วย ในสงครามยูเครนรัสเซียนะครับมันก็มีเกมซ่อนอยู่นี่เยอะแยะมากมายส่วนประชาชนของยูเครนเป็นส่วนหนึ่งของผู้เล่นโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำส่วนประชาชนของรัสเซียก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับแล้วก็ทำอะไรนี่ไม่ได้เพราะว่ามันมาจากการตัดสินใจของผู้นำถ้าปูตินลงเลือกตั้งอีกครั้งก็ไม่แน่ว่าจะได้เป็นผู้นำของรัสเซียต่อไปแต่ว่าปูตินก็รู้นะครับเลยเขียนกฎหมายให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในอำนาจตลอดชีวิตก็ต้องรอให้ปูตินนี่ตายไปเองตามธรรมชาติแต่ว่าเราอย่าเพิ่งวางใจนะครับถ้าปูตินใกล้ตายแล้วเนี่ยเกิดคิดว่าตัวเองจะไม่อยู่แล้วก็ไม่สมควรมีโลกอยู่อีกต่อไปกดนิวเคลียร์จบทั้งโลกอันนี้เป็นเรื่องเลยนะครับ